สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาววึงเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะพี่ๆจ๋าสูตรเม็ดเดียวเนาะของงวดประจำวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2567 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะเดี๋ยวเรา มาดูกันนะคะสำหรับตัวเด่นวันนี้มีตัวไหนกันบ้างสำหรับงวดที่แล้วแอดไม่ได้ลงให้ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ด้วยนะคะเสียดายมากๆเลยไม่ได้ลงให้นะคะ เข้า ให้เด่นที่1กับ5ไปเนาะเม็ดเดียวให้ไป15นะคะ รอบนี้กลับมาแล้วเนาะพี่ๆจ๋าถ้าตรงเสาร์อาทิตย์แอดยังมีเวลาทำให้เนาะถ้าวันทำงานกลับดึกไม่ไหวเนาะแอดก็ไม่ได้ลงแนวทางให้นะคะ แต่ว่าในกลุ่มแอดลงให้เหมือนเดิมเนาะ ID Line แอดนะคะพี่ๆจ๋า ID Line แอดนะคะเพิ่มเพื่อนมา เพิ่มเพื่อนแล้วก็ส่งสติกเกอร์มาเนาะเดี๋ยวแอดดึงเข้ากลุ่มอีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันที่ 14 แอดกลับต่างจังหวัดนะคะ 14 15 16 17 เนาะ กับสกลนะคะ แล้วก็ 22 ถึง 27 แอดไปเชียงใหม่ จะไม่มีเวลาลงแนวทางให้เลยนะคะ ถ้าใครสนใจก็ในกลุ่มได้เลยนะ เข้ากลุ่มฟรีนะคะพี่ๆจ๋า ในกลุ่มมีแนวทางของแอดคนเดียวนะ ไม่มีเจ้าอื่นนะคะ ของแอดคนเดียวนะคะ มาดูตัวเด่นกันนะคะสำหรับ ในรอบวันที่ 12 นะคะ เด่น เข้ามารับชมแล้วแอดฝากด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะ พี่ๆจ๋าเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเนาะชื่นชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นนะคะ แอดลงชุดที่เป็นตารางด้วยนะคะ มาเดี๋ยวเรามาตามกันต่อสำหรับในรอบนี้ ในรอบนี้นะคะสำหรับเด่นแอดให้เด่นไปที่ 6 นะคะ 2 และก็ 0 นะคะ6 2 0 นะคะ แอดจะวิ่งรูดที่ 6 นะ พี่ๆจ๋าวิ่งรูดที่ 6 ใครไม่ชอบ 6 ก็นำ2กับ 0 ไปพิจารณาดูแล้วกันนะคะ 6 0 6 1 6 2 6 3 6 4 6 5 6 6 6 7 6 8 6 9 นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นกันว่า จะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ เผื่อมีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันนะ ชอบค่อยตามแอดนะ ไม่ชอบสามารถผ่านได้เลยนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ตัวที่แอดเน้นในรูดที่6นะคะพี่ๆจ๋า แอดเน้นไปที่60นะคะ63 64สายเบิ้ลอย่าลืมนะ66นะคะไม่ชอบ66ก็ระวัง69เนาะระวัง99นะคะกลับหัวเอานะคะ67 69นะคะ จดไว้แคปไว้นะคะฝากนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันอีกทีนึงแล้วกันแอดก็ขอขอบคุณพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะขอบคุณทุกคอมเมนต์ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ